สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Alisaa FL Channel นะคะ วันนี้นะคะช่าก็จะมาแชร์นะคะ ก็คือประสบการณ์นะคะ ในการทำงานบนเรือสำราญ ที่ยิ่งใหญ่นะคะ <laughs> นั่นเองนะคะ ก็คือมีคนอยากรู้ว่าช่าก็มีคนหลายคนนะรู้ว่าช่าเคยเป็นลูกเรือนะคะมาก่อนนะคะ ก็เลยอยากเออมาแชร์ซิว่าเป็นยังไงทำงานบนเรือสำราญเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะคะ ไปถ้าพร้อมกันแล้วชิว ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอเคลมไว้เลยนะคะว่าที่จะแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้ก็คือเป็นประสบการณ์โดยตรงจากตัวช่าเองนะคะ ซึ่ง อาจจะเหมือนหรือแตกต่างจากคนอื่นยังไงอันนี้ช่าไม่ทราบนะคะ ก็คือช่าเนี่ยได้ไป จอยนะคะ ไปเขาเรียกว่าอะไรอะไปทำงานบนเรือสำราญนะคะ ในปี สองพันสิบสามเนี่ยค่ะ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ไม่เกินเนี่ย สิบสาม ใช่ประมาณนี้ค่ะ ก็คือไปสมัครกับเขานะคะ ที่บริษัทจัดหางานเขาเป็นเอเจนซี่นะคะ ชื่อว่า ซี ที ไอ Group Bangkok นะคะ ซึ่งอยู่แถวแถว หลังสวนไหม something สักอย่างเนี่ยค่ะ ก็คือจำได้ว่านั่งรถไฟฟ้าไปลงแถว ก่อนถึงสถานีสยามอะจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร <laughs> ด้วยความที่ไม่อยู่บ้านนาน โอเคค่ะ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์วินเข้าไปนะคะ ที่บริษัทจัดหางานอันนั้นนะคะ แล้วเข้าไปนะคะ เพราะว่าไปด้วยคำแนะนำจาก เพื่อนของคุณแม่นะคะ เพื่อนของคุณแม่เนี่ยเขามีลูกสาวที่ทำงานบนเรือสำราญอยู่ก่อนแล้วนะคะ เราก็บอกเออมันอย่างนั้นอย่างนี้ลองไปดูสิ เราก็อุ้ย ทำงานบนเรือสำราญเหรอ ตายแล้วมันได้ล่องอะไรนะ ได้ไปเที่ยวเอ่อรอบโลกได้แบบอยู่ใช้ชีวิตอยู่บนเรือสำราญมันต้องสวยหรูแน่ๆเลย มันต้องแบบว้าว มันก็ว้าวขึ้นมา มันก็คือว้าว ก็คืออยากมาก ตอนนั้นคืออยากมากก็คือ ฉันอยากทำให้ได้อะไรเงี้ย ก็ไป ไปสมัครกับเขานะคะเผอิญว่าเขาติดประกาศรับสมัครพอดี <coughs> ก็ไป แต่ก็ไปด้วยความหวั่นหวั่นใจเล็กๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบจบทางด้านโรงแรมมา เราก็ไม่เคยทำงานโรงแรมเลย เอ๊ะ เราจะทำได้ไงนะ แล้วก็ภาษาอังกฤษเราก็ พอพูดได้ประมาณแบบ ก็คือสื่อสารรู้เรื่องอะค่ะ ก็คือประมาณแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ประมาณนี้นะคะ ก็เลยแบบ เฮ้ ทำยังไงดีนะอะไรอะ ก็ ก็ไปนะคะ ไปลองดู ด้วยความแบบ ก็หวั่นใจด้วยนะคะ อะ ก็ไป ก็ไปการเขียนกรอกใบสมัครอะไรเรียบร้อยนะคะ เสร็จ ปุ๊บ ก็มีบริษัทเรือบริษัทหนึ่งนะคะ เขาก็มาพอดีนะคะ เพื่อจะมา interview อ่า crew member ทั้งหลาย เพื่อจะไปทำงานกับเขา แต่จำไม่ได้ว่าบริษัทนั้นชื่อว่าอะไร น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะชื่อว่า Norwegian หรือเปล่า ก็ไม่รู้ ไม่จำ จำไม่ได้เพราะมันนานมากแล้ว ก็ไป ก็ไปสัมภาษณ์กับเขานะคะ ก็สรุปว่า Norwegian ช่าไม่ได้ผ่าน ไม่ผ่านตรงนั้นนะคะ ก็ ก็เสียใจก็ fail อยู่เหมือนกันแหละ เพราะว่าอุ๊ยมันไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อ่ะโอเคไม่เป็นไร แต่เขาก็มีประวัติ คือเราเขียนมีประวัติส่วนตัวของเราไว้แล้วนะคะ เรซูเม่เราไว้แล้ว ถ้ามีบริษัทเรืออันใหม่มา หรือว่าบริษัทอันไหนที่เขาเปิดรับสมัครอีก เราเขาก็จะเรียกตัวเราเข้าไปนะคะอ่ะตรงนั้นก็ก็ผ่านไป ก็รอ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  จนกระทั่งมีอีกบริษัทหนึ่งเข้ามานะคะ ก็คืออ่าคอสตาสักอย่าง something นี่แหละอ่ะเรียกเราไปอีกอ่ะเราก็ไปนะคะ เราก็ไปอีกด้วยความอ่ะมาคราวที่แล้วฉันผิดพลาดเรื่องอะไรนะอะไรนี้นี่ก็พยายาม up ตัวเองขึ้นมาว่าอาจจะไม่ผิดพลาดเรื่องนั้นนี้โอเค ไปคอสตาก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์เสร็จก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าเหมือนเขาก้ำกึ่งว่าจะรับหรือไม่รับ เพราะว่าตอนนั้นต้องขอบอกให้เลยให้รู้เลยนะคะว่า การที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่ะพูดกันง่ายๆภาษาชาวบ้านชาวบ้านเข้าใจแล้วกันว่า การที่จะมีอ่ะกระเทยแปลงเพศคนหนึ่งขึ้นไปบนเรือนี้มันจะเป็นยังไงนะ แบบเธอจะทำงานได้ไหมเธอจะอะไรยังไง ใช่ไหมมันก็แบบเออมันก็เป็นแบบเรื่องที่เขาค่อนข้างจะ sensitive อยู่เหมือนกันนะคะ ในตอนนั้น ก็เลย คิดไปคิดมาก็เลยไม่ได้อีกนะคะ ก็ว้าวโชคชะตาทำไมทำร้ายฉันอย่างนี้ <laughs> แต่เราก็ไม่ได้ give up ไงเราก็แบบอ่ะโอเค ก็ไม่เป็นไรเขาไม่ไม่รับเราก็ไม่เป็นไรเราก็โอเคทำงานของเราต่อไปนะคะตอนนั้นก็ยังมีงานทำอยู่นะคะ ก็อ่ะทำงานต่อไป เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นน่าจะประมาณ สามสี่ เดือนนี้ไม่เกินนะคะ ก็มีอีกบริษัทหนึ่งเข้ามาใหม่นะคะ ซึ่งเขาก็รับเหมือนกันนั่นก็คือ Carnival Cruise Line นะคะ ก็คือ Carnival เห็นไหมหางแดงๆ หางแดงๆ น้ำเงิน <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ เขาก็เรียกเราเข้าไป interview อีกนะคะอ่ะเราก็เข้าไป ปุ๊บ พอเข้าไปปุ๊บ รู้สึกว่าอ่าพี่เอเจนซี่เนี่ย เขาก็พยายามช่วยเราหนักหน่วงเหมือนกันนะคะ คนที่เขามาสัมภาษณ์ตอนนั้นเนี่ย เขาก็คิดอยู่เหมือนกัน เพราะว่าในตอนนั้นรู้สึกว่าในรุ่นที่เขาเปิดรับอ่า crew member เนี่ย จะมีสาวน้อยนะคะ สาวน้อยสุดสวยนะคะ ซึ่งเป็นแต่ละคนก็เป็นนางฟ้ากันทั้งนั้นเลยนะคะสามคน ซึ่งเราเป็นพี่ใหญ่สุดนะคะ มีเรามีรุ่นน้องอีกสองคนนะคะ ซึ่งก็พูดกันตรงๆว่าเป็นกระเทยแปลงเพศทั้งหมดเลยนะ <laughs> นะคะ ก็คือพวกเรามีความพร้อมในการทำงานนะคะ ถึงแม้ว่าเราเพศสภาพแบบนี้อะไรยังไง ซึ่งเราเข้าใจว่าอเมริกาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ยึดติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะคะ โอเคอ่าเกย์กระเทยเขามีแหละ แต่ว่าเกย์กระเทยแปลงเพศเขาก็มี แต่ว่าไม่มีเกย์กระเทยแบบที่แปลงเพศแล้วขึ้นมาทำงานบนเรือ ซึ่งเป็นงานที่หนักอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดยังไงอยู่นี่ในความมุมมองของเรานะ แล้วเอ่อเอเจนซี่เขาก็เลยบอกว่าเออนี่เดี๋ยวเขาจะเรียกคุยเป็นพิเศษนะคะ ก็คืออ่าสอบเขาเรียกอะไรอ่ะมีสองคนเข้ามาคุยเกี่ยวกับเรื่องจะถามเราอีกทีได้ความแน่ใจ ให้ความมั่นใจตื่นเต้นอีกแล้วเนี่ยจะถามเราอีกทีนึงสอบเราอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจว่าเราจะทำงานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราคนเดียวเลยนะคะที่เรียกเข้าไปสอบตอนนั้นนะคะรุ่นน้องเขาอาจจะไม่รู้ตรงนี้นะคะก็คือว่าอ่าเขาถามว่าเรามีความพร้อมไหมมีความอะไรไหมเราก็บอกว่าให้ตัดสินที่เราเป็นเรานะคะก็คือเราก็มีความสามารถในการทำงานไม่ต้อง adjust แล้วว่าเราจะต้องยังไงนะคะเพราะว่าเราก็ทำงานได้นะคะเราก็มีความพร้อมในการทำงานเขาก็อ่ะโอเคได้เลยนะคะก็เลยได้นะคะ ก็เลยได้เขาก็เลยคัดเลือกเรานะคะในให้ให้เราอ่ะผ่านในรอบ resume รอบแรกนะคะ interview รอบแรก resume ว่า interview รอบแรกเข้าไปนะคะอืมเป็นอย่างนี้เองก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องต่อชาขอพูดเลยนะว่าตอนนี้ชาก็อายุเยอะแล้วนะคะบางครั้งจะมีพูดผิดพูดถูกแล้วก็แบบสมองเราคิดอย่างนึงแต่ว่าปากเราพูดไปอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องนี้นะคะถ้าผิดยังไงก็คอมเมนต์ติดติงชาได้นะคะเพราะว่าพยายามอยู่นะ อายุเยอะแล้วไงมันจะพูดผิดพูดถูกความจำอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันเป็นอย่างนั้นค่ะ อ่ะมาต่อนะคะก็หลังจากที่เขา interview แล้วเขา interview ว่าดูสิ โอ้ my god หลังจากที่เขา interview แล้วเราเขาก็โอเครับเราแล้วเรียบร้อยนะคะก็ดีใจมากตอนนั้นจะดีใจมากดีใจมากโทรหาแม่เลยตอนนั้นกรี๊ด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 แม่เขารับแล้วแม่ก็อ่าแม่ก็ดีใจไปด้วยนะคะว่าเออเพราะว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเราเนอะอุ้ยอเมริกาตอนนั้นใครไม่อยากไปมันเป็นอุ้ยวาดฝันโอ้ยมันแบบโอ้ตายแล้วฉันปลาบปลื้มนอนยิ้มกุ้มกิ่มไปนานแสนนานมากเลยนะคะก็ดีใจมากนะคะพอผ่านปุ๊บ step ต่อไปในการที่จะไปทำงานบนเรือสำราญก็คือเราต้องเตรียมพร้อมนะคะในการไปเรียนนะคะมันเป็นคอร์สในการที่เขาเขาเรียกว่าอะไรอะเรียนเตรียมพร้อมลูกเรือนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเรือที่ทำงานบนเรือสำราญลูกเรือที่ทำบนเรือ cargo หรือลูกเรือที่ทำงานบนเรือต่างๆที่ออกไปข้างนอกไอ overseas ทั้งหลายเนี่ยค่ะก็คือเป็นคอร์สที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยพื้นฐานทั่วไปบนเรือรหัสหรือว่าสัญลักษณ์หรืออะไรต่างๆความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเรียนนะคะรู้สึกว่าชาจะเลือกเรียนที่โรงเรียนแถวแถวบางนาตรงใกล้ๆไบเทคบางนาบางนานะคะซึ่งโรงเรียนอะไรชาจำไม่ได้จริงๆต้องขออภัยด้วยคุณผู้ชมความจำไม่ดีจริงๆไปโรงเรียนประมาณ ก็เกือบเดือนอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดเกือบเดือนอยู่ค่ะ ไป ไปเรียนหนักอยู่เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สามโมงเย็น something เนี่ยค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็เรียนหนักอยู่เหมือนกันนะคะ เรียนให้จบคอร์สของเขา แล้วก็ไปเรียนเกี่ยวกับพวก safety ต่างๆนะคะ เรื่องไฟเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่งเรียนแล้วก็สอบ สอบผ่านปุ๊บ อ่ะ ก็เลยได้ยื่นหนังสือที่เราสอบเนี่ยให้กับเอเจนซี่อีกทีหนึ่ง เอเจนซี่เห็นเราผ่านแล้วปุ๊บ อ่ะ เขาก็จะมี อ้อ ขอโทษทีค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนตรงเรื่อง safety นี้เราก็จะมีการสอบภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ซึ่งจะเป็นครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะคะ มันเป็นแบบการสอบภาษาอังกฤษเบื้องต้นในการ รู้สึกว่าจะให้ บริการหรืออะไรการฟังว่าเราฟัง ที่เขาพูดออกไหม เรา เราเข้าใจไหม ถ้าเราสอบตรงนั้นผ่าน ผ่านวะ <laughs> ถ้าเราสอบตรงนั้นผ่าน เราก็ถึงจะได้ไปเรียน ไป ไปเรียนที่ safety เหมือนเป็นขั้นตอนนะคะ สอบภาษาอังกฤษก่อน ภาษาอังกฤษจบแล้วก็ไป เรียนตรง safety ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยรู้สึกว่า หนึ่งร้อย ข้อนะคะ เราต้องผ่านในประมาณ เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบ สักอย่างนี้นะคะ ขอโทษทีถ้ามันไม่แม่นนะคะ แต่คือประมาณนี้นะคะ เมื่อผ่านภาษาอังกฤษปุ๊บ อ่ะ จบผ่านปุ๊บ อ่ะ เราถึงได้ไปเรียน อ่ะ safety อย่างที่บอกนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราผ่านทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ผ่านการ test ภาษาอังกฤษ ผ่านการ test อ่า ผ่านการ test เรื่องเกี่ยวกับพวก safety ต่างๆ ที่บอกไปนะคะ เมื่อผ่านจบปุ๊บปั๊บได้ อ่า certificate มาเรียบร้อยนะคะ ใบประกาศปุ๊บ ได้อะไรมาปุ๊บปุ๊บ อ่า ทางเอเจนซี่พี่เขาก็จะรวบรวมหลักฐานของเราไว้เป็นแฟ้มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รอนะคะในวันที่เรือเรียกเราไปนะคะ ว่าวันไหนวันไหนนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่เดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ประมาณ สามสี่ เดือนหรือเปล่านะ รอให้เขาเรียกนะคะ พอวันที่เขาเรียกมาปุ๊บ โอ้ my god ตื่นเต้นมากคุณผู้ชม รู้วันไปแล้วเรียบร้อยแล้วแบบโอ้โห มันยิ่งตื่นเต้นเข้าไปแบบหนัก ทั้งตื่นเต้น ทั้งกังวลนะคะ เพราะว่าในตอนนั้นคิดดูว่าเราแบบ เราเพิ่งไป อ่า อเมริกาครั้งแรก หนึ่ง สอง ต้องไปทำงานบนเรือสำราญเป็นยังไงวะ สาม มันกังวลไปหมดอะค่ะ กังวลด้วยตื่นเต้นด้วยมันผสมผสาน ผสมผสานว่ะ ผสมผสานปนเปกันไปนะคะ พอวันที่โอเคหลักฐานมาปุ๊บว่าไปวันไหนวันไหนปุ๊บ อ่ะเราก็ต้องไปตรวจร่างกาย ก็ไปตรวจร่างกายนะคะ เสียเงินตรวจร่างกายประมาณอีกเกือบหมื่นนะคะ ที่โรงพยาบาลนี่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 ตามที่เขาบอก จนเขา proof medical เสร็จนะคะ อ่ะ แล้วเราก็ต้องไปทำ อ่า เขาเรียกว่า passport อ่า seaman book เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวชาขอดูซิว่าชาเก็บไว้ไหมอ่ะ อ้าว คุณผู้ชม ชาลืมไปว่าชามีเก็บพวกนี้ไว้อยู่นะคะ เมื่อกี้ขึ้นไปหาด้วยความสงสัยก็แล้ว อ้า มีอยู่นะคะ อ่า อันนี้ค่ะ จำได้แล้วนะคะ นี่คือโรงเรียนที่ไปเรียนนะคะ ก็คือ Claim Star Bangkok Nautical School นะคะ อันนี้นะคะ ที่เป็นใบประกาศนียบัตรนะคะ ที่เราได้มานะคะ ก็อันนี้นะคะ ปุ๊บเรียบร้อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ที่ไปเรียนมานะคะ แล้วเขาก็จะมี เอ่อ เกี่ยวกับ เอ่อ เมื่อกี้ว่าจะหาพาสปอร์ต ไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวนะคะ อ่าเป็นเป็นแบบ Seaman Book อะค่ะ ก็คือ Seaman Book เป็นพาสปอร์ตเล่มสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเป็นพาสปอร์ตสำหรับลูกเรือโดยเฉพาะนะคะ อันนั้นเราก็ไปทำมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเมื่อก่อนนะคะ สมัยแรก ๆ เลยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมันยังเป็นใบ job ทำงานอยู่นะคะ นี่คือบริษัท Carnival นะคะ ที่เราเป็นใบ job letter นะคะที่โชว์มาให้เราว่าเออเราไปทำงานที่ไหนอะไรยังไงนะคะ อันนี้เป็น contract ที่สองนะคะ แต่ว่า contract ที่หนึ่งไม่รู้ช่าเก็บไว้หรือเปล่า Magic หรอเอ่ออ๋อ yeah อันนี้คือใบ job ใบแรกค่ะ ซึ่งเขาเขียนว่าไปที่เรือลำนี้นะคะ แต่พอถึงไปถึงหน้างานจริงๆเราได้เปลี่ยนเรือ <laughs> ซึ่งเป็นเรื่องเรื่องปกตินะคะของลูกเรือ อ่ะโอเคค่ะ มาเล่าต่อ ก็คือหลังจากที่เราไปทำอ่า Seaman Book แล้วนะคะ เป็นพาสปอร์ตลูกเรือแล้วนะคะ ได้ใบประกาศได้ใบ job letter นี้แล้วนะคะ ก็เตรียมตัวบินค่ะ ก็จำได้ว่าพี่เอเจนซี่เขาก็มาส่งที่สนามบินเลยนะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่า flight บินเช้ามาก ประมาณเอ่อน่าจะให้ไปถึงที่นั่นประมาณตีสี่ครึ่ง something เนี่ยแหละค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไปส่ง ทุกคนก็ไปส่ง ตื่นเต้นทุกคนก็ตื่นเต้น ช่าเองก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันนะ ตื่นเต้นสุดๆเลยนะคะ รู้สึกว่า oh my god จำได้นะคะ รู้สึกว่าจะบินไปฮ่องกงมั้ง อ่ะ ก็แต่งตัวแบบดีไปเลย เครื่องประดับเต็มแน่นเต็มมาก เพราะว่าในความคิดเราคือว่าฉันเดินทางไปอเมริกาครั้งแรกอะไรอย่างนี้ มันจะต้องแบบดีแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไปถึง ก็นั่งเครื่องโอ้โหไปอเมริกานี่นั่งเครื่องเอาตายเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม จากอ่าสุวรรณภูมิไปฮ่องกงน่าจะประมาณไม่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้จากฮ่องกงไป แอล เอ เนี่ย น่าจะประมาณสิบกว่าชั่วโมงได้ สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมงนะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็แบบโอ้อันนั้นไม่เท่าไหร่นะคะ พอไปถึงที่ แอล เอ แล้วก็ผ่านเข้าไปปุ๊บ เราต้องโชว์หลักฐานนะคะ เพราะว่าวีซ่าที่เราได้เขาจะเรียกว่า ซี วัน ดี วีซ่าเป็นวีซ่าสำหรับลูกเรือนะคะ มันวีซ่าของอเมริกามันจะมีหลายประเภทนะคะ ส่วนเราเป็น ซี วัน ดี วีซ่าเข้าไปปุ๊บ ก็ไปเปลี่ยนเครื่องนะคะ ทีนี้เปลี่ยนเครื่องด้วยความที่ว่ามันนั่งมาแบบนานอะมันแบบเราก็มีการแบบ miss flight ขึ้นมาตกเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบก็โอ้โหตอนนั้นก็คือตื่นเต้นมากตายแล้วหนึ่งต่างบ้านต่างเมือง แล้วจะมา miss flight อีกโอ้ฉันจะทำยังไงเนี่ยจะต้องยังไงเกิดอะไรขึ้นสติมันติดต่อใครไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยตั้งสติปุ๊บ ก็เลยเดินไปที่เคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็พยายามสื่อสารกับเขาว่าเราเราเหนื่อยมากอะขอโทษจริงๆนะเรา miss flight ต้องทำยังไงดีอ่ะก็เอาไม่เป็นไรอ่ะเขาก็ให้ flight ที่มันตัดไปของเราที่มันจะพอมีที่ว่างอะไรประมาณนี้ค่ะ <coughs> อ่ะก็ได้ไปแล้วก็ไปถึงที่ออร์แลนโดนะคะ จาก แอล เอ ไปถึงออร์แลนโดก็โอ้โห ดิฉันไม่คิดเลยว่าประเทศเดียวกันจะนั่งเครื่องแบบเอาเป็นเอาตายเหมือนกันนะคะ นานมากเกือบ ห้าหก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมง ว้าว นานมากจริงๆนะคะ พอไปถึงที่ออร์แลนโดก็เป็นที่แรกนะคะ ที่ชาออกมาสุดบรรยากาศอันแสนหนาวเหน็บ ก็ดีใจเล็กน้อยนะคะ แต่ก็งงว่าต้องทำไงต่อล่ะ อะไรอย่างเงี้ย มาถึงแล้วยังไง คือพี่เอเจนซี่เขาก็บีบว่าพอมาถึงมันก็จะมี shuttle bus ที่ไปถึงโรงแรมนะคะ เราก็ไม่เข้าใจอ่ะ เพราะว่าฉันมาถึงครั้งแรก ฉันต้องยังไงไปยังไง บังเอิญมีคนคนหนึ่งเข้ามาเหมือนดูเขาก็เป็นลูกเรือเหมือนกันได้คุยกันมาในเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เลยตามเขาไปนะคะ ก็พยายามแนะนำตัวแล้วก็ตามเขาไป ก็ไปอ่ะ ได้ขึ้น shuttle bus ไปถึงโรงแรมนะคะ พอไปถึงโรงแรมปุ๊บ ก็โอเคเขาก็จัดห้องพักให้เราพักเรียบร้อยนะคะ ก็ออกมาซื้อของนะคะ มาเดินเล่นๆรอบๆโรงแรม ก็รู้สึกอุ้ยตื่นเต้นจังเลย ออร์แลนโดมันหนาวเย็นมากอะไรอย่างเงี้ย มัน มันดีจังอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายาม อ่า เตรียมตัวนะคะ ก็อ่ะ ไปเรียบร้อย ตื่นเช้ามากินข้าวกินปลา ใช้ Wi-Fi ที่โรงแรมโทรหาที่บ้านนะคะ ที่บ้านก็เอ้าถึงดีไหมทุกคนก็เป็นห่วงหมดนะคะ เป็นยังไง อ่ะ จบ ก็อ่ะ เช้าปุ๊บ เช็คเอาท์ปุ๊บจากโรงแรมนะคะ รถบัสเหลืองๆใหญ่ๆเลยนะ ก็จะมารับ ซึ่งพอเราถึงโรงแรมเราก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ เนี่ยพนักงานทั้งนั้นเลย เพราะเขาดูแบบมารอรถอะไรเงี้ย ดูเป็นคน Asian ดูเป็นคนแบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนชาติอื่นอ่ะ เราก็พอเข้าใจได้ แต่เขาคงไม่ใช่คนไทย เพราะเขาไม่พูดภาษาไทยนะ เหมือนดูๆแล้วก็จะเหมือนเป็นคนประเทศอะไร อ่า ฟิลิปปินส์บ้าง เป็นอินโดนีเซียบ้าง เท่าที่เราเห็นนะคะ อ่ะ โอเค เขาก็มารับ เราก็ตามๆเขาไปนะคะ ก็ยื่นเอกสาร ยื่นอะไร คนขับรถที่รถบัสเขาก็มารับเราไปนะคะ ก็ขับรถก็รับไปจากออร์แลนโดเพื่อไปถึง Port Canaveral นะคะ เป็น port แรกที่ชาติไปทำงานด้วยนะคะ Port Canaveral ขับไปก็สักพักหนึ่งเหมือนกัน ก็ระหว่างทางก็มีความตื่นเต้น มีความกังวลว่าจะยังไงดี เอ๊ะ เราจะบอก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไปหา ไปเจอตรงนั้นเราจะบอกใครสักคนดีว่าเราเนี่ย เออ ด้วยความที่ว่าพาสปอร์ตเราเนี่ยมันยังเป็นนายอยู่ใช่ไหมคะ มันยังโชว์คำว่าเป็นนายอยู่หนึ่งเรื่องเลย เขาจะเข้าใจยังไง ถึงเราก็จะมีหลักเอกสารหลักฐานการ อ่า แปลงเพศของเราจากโรงพยาบาล ก็เพื่อจะยืนยันว่าเขาเราไม่อยากนอนห้องเดียวกับผู้ชาย เพราะเออเดี๋ยวมันจะแบบดูไม่สะดวกเราอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะไปคุยกับเขา ปุ๊บ อ่ะ ถึงเรือ ปุ๊บ อ้าว เรือลำนี้เขาไม่รับ เปลี่ยนเรือนะคะ เพราะว่าด้วยความเหตุอะไรก็ช่างไม่รู้ ก็เลยได้เปลี่ยนจากเรือนั้นมาเรือลำแรกของชาตินะคะ ชื่อว่า Sensation นี่ Sensation Carnival นะคะ เป็นเรือไซส์เล็กลงมานะคะ เป็นเรือเล็กสุดนะคะ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าเขาน้องจะปลดประจำการไปแล้วนะคะ ก็คือมันนานมากแล้ว ก็เลยได้เข้า Sensation ค่ะ แล้วก็ไปที่หลังสุดเลย เพราะเขาเขาเรียกว่า orientation คือแบบเป็นการ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ ประชุมพูดคุย orientation ก่อนในตอนแรก ซึ่งไม่ทัน ก็ไปถึง เอช อาร์ คนหนึ่งนะคะ จำได้เลยว่าเป็น ผู้หญิงผมทองนะคะเป็นกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะก็ ขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวนะคะยื่นหลักฐานให้เขา ว่าอะไรทุกเขาก็อึ้งตกใจเลยนะเขานำหน้าแบบ อึ้งอย่างเงี้ยโอ้ ก็คุยไปคุยมาก็ได้ข้อสรุปว่าเออโอเคเข้าใจนู่นนี่นั่นแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้คนที่บางคนก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับได้หรือไม่ได้นะคะสมมติถ้าเราไปนอนห้องที่เขาเป็นผู้หญิง อ่าเขาเรียกว่าอะไรทางยุโรปบางบางบางชาติที่เขา strict เรื่องนี้เขาเขา concern เรื่องนี้มากๆกลัวเขาจะอันนั้นอันนี้แล้วเขาก็เห็นว่าลักษณะรูปร่างเราก็แบบไม่ได้ดูว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออถ้าเป็นไปได้ก็ ก็เออก็ เขาก็จะเขียนคำนำหน้าเราว่า Miss นั่นแหละอ่าทุกอย่างเป็น Miss หมดแต่เพียงหลักฐาน ลึกๆเนี่ยมันจะอยู่ในที่ของแผนกของฝ่ายบุคคลเท่านั้น เอช อาร์ เท่านั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้คิดจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้คิดจะปิดแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความสะดวกและความง่ายกับการใช้ชีวิตนี่คือในความคิดของช่าในตอนนั้นนะคะ